กำลังมองหาตัวช่วยกันอยู่หรือเปล่าเอ่ย ผอมเกินไปดูไม่มีน้ำไม่มีนวล แบนเป็นไม้กระดาน ใส่อะไรก็ดูไม่สวย เคยลองหาตัวช่วยกันหรือยังคะ ถ้าคุณกำลังมองหาตัวช่วยอยู่ เราขอแนะนำนี่เลย หอยหวาน เจ อี by คุณนายเมียตลก มีส่วนผสมของสมุนไพร ไม่เป็นอันตราย สวยจากภายในสู่ภายนอก นี่เลย หอยหวาน เจ อี by คุณนายเมียตลก มันจะช่วยได้ยังไง เราเป็นคนหนึ่งที่ผอม ผอมมาก อืม ไม่มีน้ำไม่มีนวลเลย แล้วก็ใส่อะไรก็ดูไม่สวยไปซะหมด ตัวนี้เนี่ย นอกจากจะช่วยเรื่องผิวพรรณ เรื่องกระชับแต่งตึง ก็ยังช่วยเรื่องตกขาว ใครที่มีปัญหาเรื่องตกขาวนะคะ ตัวนี้ช่วยได้ แล้วก็เรื่องปวดท้องประจำเดือน เราก็เป็นคนหนึ่งที่ปวดท้องประจำเดือนมากเหมือนกัน ถ้าคุณมีปัญหาเหล่านี้ลองตัวนี้ดูนะคะ หอยหวาน เจ อี by คุณนายเมียตลกค่ะ